บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ อัทโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตัทโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหารติกาปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิ ภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปัสสังกะเมยามะอุปัสสังกะมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัทโขตาเทวตาเสยยถาปินามาภรวาปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัทโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ มหาสมโยปวะนสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราถิวะเนตานิคะ เหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวาขีรังเฉตวาปรีคังอินทขีรังโอหะจะมะเมชาเตจรันติสุธา วิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อัทโขภควาภิกขุอามันเตสีเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิมยหังเอตระหิอาจิขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกะมนุกัสสมิยัตถภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสัลลีนาโลมหังสาพิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิราพริโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอมันตยิ สัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสภาภูตาอหูตัญจะสพังอภิญญายาววกิตวานาจักุมาตโตอมตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวะยักขาภูมมากาปิระวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังสาตาคีลาติสหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังอิเจเตโสระสสะหัสสายะขานานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายะขานานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังกุมพิโลราชาคอิโกเวปุลสานิเวสนังพโยนังสตสหัสสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชาคหิโกโสปาคาสมิติวนังปุริมันจทิสังราชาทตรัตโถปสาสติคันธพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโว อินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกัมมุงภิกุนังสมิติวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติ กุมภาทานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกัมมุงภิกุนังสมิติวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกัมมุงภิกุนังสมิติวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยะขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะพะหโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกัมมุงภิกุนังสมิติวนังปุริมะทิสังทตารัตโถ ทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตโตจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมานาอัฏฐังสุวเนกาเประวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจาวิภูโตสหจันทโนกามเสโถจากกินุคันทุนิคันทุจัปนาโทโอปะมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริ จิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชโนคันธพาสหราชุพิโมทมานาอภิกัมมูภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหตชกา กัมพลสตลาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนมัชฌปัตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภายันตทาอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมะกาสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปนาสารมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิทธาภาตโรวาสาวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุรานาคาเวคสา เวปจิติสุกิติจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจะภริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันไนหิตวาพลิงเสนังละหุพัทธมุปาคมุงสมโยธานิพัทันเตภิกุนังสมิติงวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณา เทวาโสโมจยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเวนทุจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวสุนังวสโวเสโถสโกปะคาปุรินทโทสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังอัฏฐาคูสหภูเท อัฏฐาคูสหภูเทวาชลมกิสิขาริวะอริธกาจะโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณา สหธรรมาจะอจุตาจะอเนจกาสุเรยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทเสเตทัตถากายาสเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาจิตทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหารโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสัสสิโนทเสเตทัตถากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตะกายหาปาโมขาอาคู อาคูเทวาวิจักขณาสธามัตตาหาราคชามิสกาจัยสัสสิโนธนยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวัสติทเสเตทัตถากายา สัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัทกาจัยสัสสิโนสัมพิตกาลามะเสฏฐาโชตินามาจะอาสวา นิมมานรนรติโนอาคูอาถาคูปรณิมิตาทเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสติสาสหปวุฒาชติมัคคีรังโอคตินะมนาสวังทะเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภัมมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนังกุมารโลติโสจะโสปาคาสมิติวนังสหัสสะพมะพัมมะโลกานังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทเสถาอิสราอาคูปเจกวะสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพัมมะเกมาลเสนาอภิกามิปัสสะกันนหัสสะมันทิยัง เอถะคณหะถะพันธถะราเคนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาเรถามาโวมุนจิตถโกจินังอิติตถะมหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะ สลังกัตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตัญจะสพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธา สาวเกสาสเนระเต มาละเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวีตาลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกตะปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคละมุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคละมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตทารัสสะสังคโหอนากุลาจกัมมันตาเอตัมมังคละมุตตมังทานันจะธัมมจริยาจะยาตกานันจะสังคโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคละมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคละมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัต สันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคละมุตตมังขันติจะโสวะจัสสตาสัมมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมัสสา กัจฉาเอตัมมังคละมุตตมังตโปจะธัมมจริยันจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคละมุตตมังพุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสนะกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคละมุตตมังเอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคละมุตตมันติบทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุลังวาสักเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณิตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตลิอัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตามนัสสาทันเหนะนิกามิโนโคสมะโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุญชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขีนางปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตตะ จิตตายะติเกภวัสมิงเตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตลาปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพมุนาชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตรภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสสะเวนะมาปรัมมะปลายมาอิติกิลายมาปิตะกะสัมปทาเนนะมา ตักกะเหตุมานะยะคะเหนะมาอาการะปริ วิตะเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามาภัพพะรูปตายมาสมะโนโนคลุยะทาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยยถะอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสาวัชชาอิเมธัมมาวินยูคลหิตาอิเมธัมมาสมตตา สมาทินนาอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปะชะเหยยะถะยะทาตุมเหอัตตนาวะชาเนยยะถะอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนวัชชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมตตา สมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเลยยาถาติ